ค่ะ ฝ้าย-เวฬุรีย์ ดิษยบุตรนะคะ ในเรื่องนี้นะคะนางบาปเล่นเป็นลีลายุค่ะ เป็น ตัวอิจฉาที่แบบว่าเป็นแฟนเก่าพระเอกค่ะ แล้วก็เราก็กลับมาเพื่อที่จะมาแย่งพระเอกกลับคืนมาค่ะ เพราะว่าเราเห็นว่าพระเอกเนี่ยรวยแล้วแบบว่ามีบ้านหลังใหญ่โตมีรถหลายคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องแรกก็ร้ายเลย
ใช่ค่ะ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองค่ะ เรื่องแรกจะเป็นเรือนริษยาค่ะ แต่ว่าจะเป็นเล่นฝ่ายดี แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือมาเป็นร้ายนำเลยค่ะ ก็ก็กดดันในตอนที่ได้รับบทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ทำการบ้านให้เยอะๆค่ะ
ต้องมีฉาก love scene ด้วยค่อนข้างจะเขินไหมคะ
เขินค่ะ ตอนแรกแต่ว่าก็ต้องต้องทำให้ได้ค่ะ ต้องคุ้นเคยกับพี่เขาให้มากขึ้นค่ะ
ตอนนี้ได้เริ่มถ่ายทำกันหรือยัง
หนูเพิ่งเริ่มไปสองซีนเองค่ะ ยังไม่ถึง love scene ค่ะ
เป็นไงบ้างสองซีนที่ผ่านมา
สองซีนยังยังไม่ยากมากค่ะ เพราะว่าผู้กำกับเขาอยากให้มามาคลุกคลีกับบรรยากาศกองก่อนค่ะ ก็โอเคค่ะทำงานสนุกดีค่ะ
เรื่องนี้ต้องเข้ากับพี่ชอนแล้วก็ในส่วนของน้องไม้ด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าเมื่อตอนที่ถ่ายก็ยังไม่เจอค่ะ ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าซีนด้วยกันค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นักแสดงก็ค่อนข้างหลากหลายเนาะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะหลากหลายมากมีทั้งนางงามมีทั้งพี่ๆดาราอยู่แล้ว แล้วก็มีพี่เอกก็เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กเก่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ดีค่ะได้เจอคนหลากหลายได้มีหลากหลายอารมณ์ค่ะ
การทำงานกับ Exact ครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานกับทาง Exact ด้วยค่ะ แล้วก็คุณแดงด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ฝ้ายได้รับค่ะ
สำหรับเรื่องนี้เหมือนหลายๆคนจะค่อนข้างจับตามองน้องฝ้ายนิดนึงค่อนข้างที่จะแบบว่ากดดันไหม
ค่ะก็ตอนแรกที่เราคิดนะคะก็ก็รู้สึกกดดันนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะก็คือต้องทำให้ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเรากดดันไปมันก็ไม่ได้อะไรค่ะ กดดันไปเราก็จะอาจจะทำงานออกมาได้ไม่ดีค่ะ ก็ทำให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ
คาดหวังกับละครเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะคาดหวัง
ค่ะก็ ทำให้ดีที่สุดค่ะ หนูไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ว่าคือก็อยากให้ทุกคนดูค่ะ ตั้งใจดูแบบดูหนูดูดูทุกๆคนเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานกันจริง ๆ ค่ะ
นอกจากละครเรื่องนี้แล้วมีเรื่องไหนที่จะให้แฟนๆได้ชมกันอีกไหม
ตอนนี้มีเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นพิธีกรรายการเอ่อ Morning Kiss อยู่ค่ะ ทางช่อง New ที วี ค่ะ
ค่ะก็ให้ฝากละครนิดนึง
ค่ะ ก็อยากจะฝากละครเรื่องนางบาปนะคะ เรื่องนี้ฝ้ายเล่นเป็นลีลายุค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันนะคะ เพราะว่าฝ้ายเล่นบทร้ายเป็นเรื่องแรก แล้ว <laughs> แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนจะได้อะไรกลับไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ